กลุ่มแรกคือข้อสอบที่ออกแล้วใช้สอบในประเทศอเมริกาสถาบัน TutorOnline เราจะมีชุดข้อสอบเก่าทั้งหมด
TutorOnline Talk.
สวัสดีครับผมสนชัยลิ้มทองกุลผู้บริหารสถาบันสอนภาษา TutorOnline วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับเราจะมาพูดกันเรื่องของการสอบของวิชา SAT หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าเป็น SAT ข้อสอบจะมีอยู่ 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือข้อสอบที่ออกแล้วใช้สอบในประเทศอเมริกาเราจะเรียกว่า SAT US ส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้อสอบที่ออกมาไว้ใช้กับประเทศทุกประเทศที่ไม่ใช่อเมริกาเราจะเรียกเป็นข้อสอบ SAT INTER หรือบางครั้งเราจะเรียกว่า SAT Asia นั้นนักเรียนจะคุ้นเคยกับการทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบเก่าเราก็จะเอา SAT INTER มั่ง SAT US บ้างมาฝึกทำไปสิ่งหนึ่งที่นักเรียนทุกคนทำกันอยู่ทุกวันนี้คือจะเอาข้อสอบเก่าๆมาฝึกทำให้หมดเผื่อมาออกใหม่จะได้ทำได้เลยทันทีซึ่งสถาบัน TutorOnline เราจะมีชุดข้อสอบเก่าทั้งหมดและมีการสอนมีทำเฉลยให้ครบถ้วนทุกชุดเลยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาขอเรียนเฉพาะข้อสอบกับเราก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นการที่เราจะฝึกทำข้อสอบจนกระทั่งชินชำนาญก็จะเป็นผลดีในกรณีที่ถ้าข้อสอบมาออกใหม่เราก็จะมีความชำนาญแล้วก็คุ้นชินกับแนวข้อสอบและคำตอบที่เราศึกษากันจนเข้าใจแล้วเอาละครับเพราะนั้นมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามานะครับยินดีให้คำตอบ